ต้องไปแต่งให้เต็มก่อน ไอ้เชี่ยไต่ไม่ได้ ชิบหายละ เอาไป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  ชิบหายละไอ้เหี้ย เอาไปเอาไปเอาไปกระแทกใหม่เนี่ย อย่านะอย่านะ ให้พี่โดเอายึดเกาะออกหน่อยหนึ่งมันไต่ได้ปะวะโอ้ไต่ไม่ได้ไอ้เหี้ย เราไปแต่งให้เต็มก่อนเราไปแต่งให้เต็มก่อน
ไม่เดี๋ยวเมื่อกี้มาในนั้นเลยนะ
อะไรนะ
พอเบียดปุ๊บมาในนั้นอะล้อฝั่งขวาเอียงขึ้นเลยอะ
มันเป็นที่แล้วมันเคยมีคันที่แบบว่าเป็นอย่างนี้อยู่ที่รถมันไต่ได้แล้วอยู่ดีมันไต่ไม่ได้เพราะว่าจูนเนี่ยแหละ
คือเอาพวงมาลัยเปล่าไม่รู้นะ
ก็น่าจะ
พี่เมือง M4
พี่โดผมถามเลยเดี๋ยวพี่คือ ผมสามารถแลกทะเบียนกับ BM อีกคันหนึ่งของ SMD ได้ปะ
ได้แต่จริงๆป้ายทะเบียนอ่ะเหมือนที่พี่บอกอะเปลี่ยน
มันเหมือนกันได้ปะ
เปลี่ยนได้ใช่พี่ไม่ได้คิดเงินอะไร
เอามัน
เหมือนกันไม่ได้
รถที่สปอร์ตมันเปลี่ยนป้ายทะเบียนได้ไหม
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ทำได้ แต่เสียงอาจจะเปลี่ยนไม่ได้
โอเคพี่
มันคือคันเดียวกัน
โอเค
ticket
แล้ว งั้นผมก็ต้องเอา BM มาใช่ปะต้องไป BM มาให้เขาเปลี่ยนทะเบียนใช่ไหมต้องถามหลุยว่าหลุยอยากได้ทะเบียนอะไร
ไม่รถอยู่กับบัสพี่รถอยู่กับบัส
พี่โดนแล้วยังเปลี่ยนเสียงนี่มันเสียกี่บาทอะพี่ถ้าไม่ใช่รถอีสปอร์ตอะ
บัสลองถามหลุยหน่อยว่าอยากได้ทะเบียนอะไร BM อ่ะพี่อยากได้ SMD 66มาใส่คันเนี้ย
เสียงท่อพี่
ก็เปลี่ยนฟรีตั้งแต่แรกแล้วนี่ไม่ได้คิดเงินแต่แรกแล้ว
กูอยาก
อยากเปลี่ยน
รถประมูลสปอร์ตกูเปลี่ยนเป็นมะเขือเลยได้ปะ
แล้วแต่มึงจะเปลี่ยนก็เปลี่ยน
ลอก
อะไรอีสปอร์ตก็ไม่เหลือสักคนแล้วนี่
แต่มีปรับรถใช่ไหมพี่โดพี่
ไม่ผม
spoil ได้
ทะเบียนมาเปลี่ยนเป็นทะเบียนได้ใช่ไหมป๊า
เปลี่ยนได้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 
เปลี่ยนเป็นบัส999ได้ไหม
ก็แย่แล้วเดี๋ยวโทรขอโทรหาหลุยก่อน
ไม่ผมเองเนี่ยผมเองไม่ต้องไอ้หลุยหรอกผมเอง
ไม่เอาเดี๋ยวหลุยว่าเดี๋ยวหลุยว่า
หลุยไม่กล้ามีกับผมหรอกเปลี่ยนเป็นบัส999เลยนี่แหละ
ไอ้
จ่อยรอจนจะออกแก๊งอยู่แล้วไอ้เหี้ย
มึงคิดว่าต้องป้ายทะเบียนอะไร
แน่แน่
ฮะ
999
เฮ้ยอันนี้เนี่ยดีนะ
รักกูจริงๆแต่ละคน
ใช่หรอ
A E N A E 999
อันนี้ก็ได้ถ้าทะเบียนนี้เกม 985
เกม491ดีกว่า
พี่กับซีรีโน่ไปเลยใช่ผมเดี๋ยว
หาคู่งานพูดชั้น4ว่ะ
อุ้ย
มาอี พี่โดเขาบอกว่าพี่โดข้างหลังเข้าเรื่องจริงเหรอพี่
ไม่
จริงครับ
ใช้เซเลโน่ได้ไง มันต้องใช้ไอ้นี่
แน่ หมึก แน่
เซเลโน่มันไม่เหมาะคำว่ารับหลัง
ไม่จะใช้ MD 66อันเนี้ยแต่ว่าทะเบียนมันไปตรงกับ BM เมื่อก่อนขับ BM คันนู้นไง
โอ้เลขที่อะไรก็เรียกไปเถอะมันไม่ได้มีอะไรหรอก
เอาก็อยากได้อันนู้น พี่โดเปลี่ยนให้ได้พี่โดเปลี่ยนให้ได้
ทุก story
เปลี่ยนได้
เอาไอ้เหี้ย
คิดตังค์ใครมาเปลี่ยนได้
โอเคโอเค
ทั้งเสียงยังไม่เคยคิดตังค์ใครเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเซโน่ไม่เอา ไอ้หลุยไม่อยู่อ่ะ
เปลี่ยนอันนี้ได้ไหมพี่ R10 ได้ไหม
อาสิบของใครแล้วน้อง
อ๋อ
เอารถไปลองขับได้ป่ะพี่โดหรือว่าไม่ได้
เดี๋ยวพี่แบตโอนให้เนี่ยแบตโอน
โอเคได้ครับ
BM4 ถ้าเอาทะเบียนนั้นมาใส่อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น
รถอะไรอ่ะไม่มีใครคันไหนสวยเท่าคันนี้เลย
อ๋อนี่ไม่ใช่ 48หรอวะ
เอ้ยเขือจะเอาทะเบียนอะไรอ่ะเนี่ย
อันนี้มันรถอะไรอ่ะ
999ก็ได้
รถไอ้นี่ไงแน่เฮียรถอีระบอดพี่คันเนี้ย
ใช่พี่ที่มันมี3คันอ่ะมี
ไอ้เขือมันได้ขับด้วยหรอมันไม่ได้แข่งนี่
ไอแลนอยู่ไหนวะไอแลน
คนแข่งไม่ได้ขับคนขับไม่ได้แข่งกับพี่โด
เออไม่ทำไมมันไม่ได้แข่งแล้วมันได้ขับไอ้เขือ
ไม่ถามน้องก่อนไม่อยากทำอะไรข้ามหน้าข้ามตาน้องมัน
เดิน
อันนี้ไม่ใช่เขาไม่ได้เรียกประมูล
ไหนพี่เขือจะทะเบียนอะไรพี่เขาบอก
เขาเรียกว่ารถเขือรถเขือกัน
ทะเบียนอะไรก็ได้
เอาปูนได้ไหมพี่ทะเบียนปูน
อันนี้มันต้องรถเป็นรถยินหยางหรือเปล่ายินหยางอันนี้มันคือรถยินหยางหรือเปล่า
อันนี้เหรอไม่ใช่
ใช่จริงๆมันต้องเป็นรถยินหยางนะเพราะไอ้เขือมันไม่ได้แข่งนะมันฟอร์มเฉยๆเนี่ย
แล้วหญิงแข่งเหรอพี่โด
ไม่ใช่แต่หญิงเป็นผู้หญิงแก๊งคนเดียวในแก๊งไงก็ต้องให้
สองพี่สองสองพี่สอง
เอาเหรอ
ครับพี่
พี่โดเป็นไงบ้างคะ
พี่โดแบบไปเรื่อยอะ
เมื่ออยู่ทำที่นู่นด้วย
ฟอร์มเหนื่อยขึ้นมา
เฟี้ยวอ่ะ แม่งสวยมากสวัสดีครับสวัสดีครับแม่งสวยมากเลยเฮียตรงนี้เป็นคาร์บอนหลังคาคาร์บอน
อะไรครับ
สุดๆเลยว่ะ
หมาครับ
กลัวไต่ไม่ได้เหมือนกันกลัว
เป็นงาน
เราหมวด
กลัวไต่ไม่ได้เหมือนกัน
หมวด
กูกล้าเป็นไรลูก
เราหมวด เลยตำรวจโอซี
ใครวะตำรวจ
เป็นมีอูรุตด้วยเหรอ
เท่ป่ะหยินเท่ป่ะดูดิ
เอ้ยรถดำคิดนี่หว่ารถกากินังนี่หว่า
เออ
หมึกสี่คันป่ะรถกากินังเนี่ย
ไม่ใช่ครับนั้นรถน้องวิลเลียมครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมให้ทักไป
ได้ครับ
ต้องกด ticket หรือส่วนตัว
เหมือนเดิมเลย ticket ก็ได้เดี๋ยวพี่จัดการ
รถมันดูอ้วนๆไม่อ้วนดูไงให้มันอ้วน มันเป็นแบบมันออกข้างเว้ยมันรถมันแบนเว้ยมันออกข้างดูดิ
ที่จะเปลี่ยนได้เลย
ได้ครับ
เท่ากันหมดอะ
ได้ว่าทะเบียนอะไรเปลี่ยนฟรีหมด
แต่คันนี้ที่แรกอะที่แรกอยากได้คันนี้แต่ว่าเออมันเหมือนกับเลี่ยมไงไม่ก็เลยไม่เอา
แล้วทะเบียนคันเก่าเมื่อไหร่เปลี่ยนได้ครับหลาย
ตรงไหมโอเคโอ้
โหไปขับไปแล้ว
ไอ้เขือ
เปลี่ยนขับมาหลายคนแล้ว
เขาจะบอกว่านายกทำงานล่า
เฮ้ย
มาที่หมึกไหม
ขอโทษครับพี่ครับขึ้นเอามาขึ้นเลยพี่1191พี่
พี่ดี
อ๋อนายกเขาบอกว่า
เมื่อไหร่จะเอาไปเปลี่ยนทะเบียน
เขาบอกว่าถ้าเปลี่ยนปีเปลี่ยน
ขอบคุณครับ
รอบเลยครับแต่ว่า
บัส
เร็วหน่อยอ่ะเงินต้องมีครับเงินต้องถึงหน่อย
ขอโทษพี่บัส
โอ้โห
ต้อง
บัสมา
แนบรูปเคพัท
บัสมา
เปลี่ยนเร็วหน่อย
อะไรอ่ะ
โอ้เสียงมันเสียงรถพี่เกตเลยอ่ะไม่ชอบเลยอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเปลี่ยนได้มาเปลี่ยนได้
สิ่งแรก
เขาพอใจเลย
นายกพี่โดบอกว่าถ้าเกิดค่าจูนมันเพี้ยนอะไรให้ไปบอกเขา อย่างแรกคือต้องไปลองเอาไปลองไต่ก่อนเลย
อยากให้มันดึงเหมือนรถพี่เกตเลยเว้ย
เออ ขอโทษครับโทษครับ
อยากให้มันเป็นเหมือนรถถังเลยอะ
เสียงมันแบบเสียงไอ้นี่เลยอะเสียงไอ้นี่มากเลยอะ
ยังเหมือนพี่เกตแล้วมันอู้อ่ะผมไม่
เออเสียงมันอู้อู้อยู่ในหูอะ
มันหูฟังพังอ่ะ
รถหน้ายังไม่ได้นี่มาเลยสักอย่าง เออต้องไปแต่งให้เต็มก่อนถึงจะรู้คนดูต้องไปแต่งให้เต็มก่อน เสียงเออถูกเสียงไม่ทำให้ช้าด้วยจริง โอ้ตื่นเต้นว่ะกลัวไต่ไม่ได้ว่ะเฮีย
ทรงมันก็น่าจะไต่ได้แล้วป่ะ
มันควรจะไต่ได้แหละ โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น
เดี๋ยวเบรกยังแปลกๆนะ
ต้องไปแต่งให้เต็มก่อน ไอ้เชี่ยไต่ไม่ได้
และไอ้เหี้ย
ชิบหายละ เอาไว้เอาไว้เอาไว้เออเอาไว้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  ชิบหายละไอ้เหี้ย
กันแห้งหน่อยหรือเปล่า
เอาไว้เอาไว้เอาไว้กระแทกใหม่นึง อย่านะอย่านะ ให้พี่ดูเอายึดเกาะออกหน่อยหนึ่งมันจะไต่ได้ปะวะโอ้ไต่ไม่ได้ไอ้เหี้ย เราไปแต่งให้เต็มก่อนเราไปแต่งให้เต็มก่อน
ไม่เดี๋ยวเมื่อกี้มาในนั้นเลยนะ
อะไรนะ
พอเบียดปุ๊บมาในนั้นอะล้อฝั่งขวาเอียงขึ้นเลยอะ
มันเป็นที่แล้วมันเคยมีคันที่แบบว่าเป็นอย่างนี้อยู่ที่รถมันไต่ได้แล้วอยู่ดีมันไต่ไม่ได้เพราะว่าจูนเนี่ยแหละ ไม่รู้ว่ะผมชอบคันนี้มากกว่าว่ะ แต่เข้าใจความชอบของเราไม่เหมือนกันถูกไหมล่ะ ผมไม่อยากได้อะ50อะไม่ชอบอะ หนึ่งแต่งก่อน <coughs> สักสองกล่องแล้วกันเผื่อพลาด เออก็เหมือนแลมโบอะที่แรกที่มันไต่ไม่ได้มันก็มันไอเขาเรียกว่าเอาอะไรออกวะ ต้องถามพี่โดมมันเป็นภาษาของพี่โดอะ บางคันที่ทำมันก็เอาออกได้เอ้ยมันก็ไต่ได้บางคันที่ใส่ไปก็ไต่ไม่ได้ก็มี โอ้ยไม่ชอบเสียงรถคันนี้เลยอ่ะ
ฮัลโหลว่าไงพอส
ต้องเดี๋ยวต้องรอดู เนี่ยเราก็ไปแจ้งพี่โดได้เอาจริงมันแจ้งได้แจ้งได้ นึกถึงไอ้นี่เอ้ย นึกถึงรถขายข้าวที่วัดเลยวะ เปลี่ยนเสียงยังไงก็ต้องเปลี่ยน
เฮ้ยอะไร เออ รอก่อนไอ้เหี้ยกูมาแต่งรถกับไอ้นี้มา
เฮ้ยเขาแต่งมาให้เต็มแล้วเหรอวะ ชิบหายแล้วรถอื้อแต่เขาแต่งมาเต็มมาเนี่ยอ๋อไม่ใส่อันนี้ เออต้องไปแจ้งเขาแหละทางนั้นนะ เดี๋ยวดูซิว่าแต่งอะไรได้บ้าง เอาข้าวหลบกัน มันคือสีเทาไหนสีเทานี้ปะใช่ไหมมันคือสีเทานี้ใช่ปะ
กูกำลังไปกูกำลังไปกูกำลังไปรอก่อน
secondary
เฮ้ยคันนู้นเสียงดังเลยอ่ะ
เอาเดี๋ยวเจอกันหน่อยนะพี่ก๊อฟ
<laughs>
แลมโบมาทำไมมีโลโก้เดี๋ยวต้องเอาออกครับเดี๋ยวต้องเอาออกต้องยังไงก็ต้องเอาออกอยู่แล้ว มันคือสีแดงนี้ใช่ปะ สวัสดีครับสวัสดีครับหมอบีมสวัสดีครับ secondary นี่สีสอง
เทาอ่อนเหลืองฟ้า
เทาอ่อนเหลืองฟ้าอะไรอะไรเหลืองอันไหนเหลืองตรงไหนเหลือง เออมันปรับได้พี่โดบอกแล้วถ้าเกิดถ้าจูมันเพี้ยนมันไอ้นี่ได้มันปรับได้
มาเห็นแลมโบข้างๆนี่ไหม
สวยแลมโบคันนั้นสวย
คนเนี้ย หนูแม็กยังเป็นรองนั่นเรื่องรถอ่ะ
เอาดี
อย่าขายอย่าขายอย่าขายดังขนาดนั้นเนี่ย
เหลือบฟ้าเหรอ
ก่อนนะ
เหลือบ
อันนี้อวยจนอาย
เรื่องจูนอ่ะจูนไอ้นี่นักจูนในแฟมเมืองแบบอันดับหนึ่งเลยนะผมบอกก่อนนะคนเนี้ย
มันจะสวยวะถ้าเหลือบฟ้าในเกมอ่ะ
อย่าพูดมา
เอ๋อ เรื่องจริงก็พูดไปพี่ก๊อฟ
เฮ้ยแต่เบอร์นี้เขาไม่เอาจูนมาดิใช่ไหม
เบรกเหลืองเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยแต่รถเนี้ยพวกรถประมูลแพทเก่าอ่ะเขาจะปรับใหม่ใช่ไหม
ปรับครับเหมือนนายกพูดว่าจะต้องปรับนะครับ
อ๋อโอเคครับเพราะมันน่าจะต้องมันแพทใหม่มันเวอร์ไปหมดแล้วพวกวิชั่นอะไรมัน
แล้วมันเปลี่ยนสีจานเบรกไม่ได้เหรอวะเปลี่ยนไม่ได้แน่เลย
แล้วแต่ไปลองไงคันเมื่อกี้มาไอ้คันรถของอะไรนะซ่ามากไอซี6โห
นี่คืออะไรอ๋อไฟ
เอ๊ะอ่ะ10มา
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เอา
อันนี้คืออะไรวะ
ครับพี่ชาย
มันคือเอาอะไรออกวะ
ครับน้อง
มันคือเอาอะไรออกวะคนดู
อ๋อไม่มีอะไรครับพี่
แหลมเหรอ
อะไรแหลมอะไรเอาไม่ยังไม่ทำอะไรเลย
เย้สีนี้แหละสีนี้แหละยังรอ
สีอะไร
มันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยคนขายกาแฟมาจากไหนอ่ะ
พี่ไม่มีร้านกาแฟ
ไม่ได้มาถือไม่ได้มารับมรดกแล้วเนาะอันนี้มาจูนรถปะเนี่ยโหลคันนี้คันนี้กี่ร้อยแล้ว
โทษทีครับหัวหน้าแก๊งใหม่ซ่ามากครับ
มันคืออะไรวะกูอยากรู้อ่ะอ๋อกูลืมกดเข้าโหมดมัน
มารับรถแล้วเฮ้ยรถ
อ๋อทะเบียน
ไอ้เหี้ยกล่อง3,000ทั้งตัวกูมี50,000ไอ้เหี้ย
ในดิสที่ไปดู
โอ้กล่องเสียเลย
โอเค
แล้วสีเราอยู่ไหน
ก่อนมาเดี๋ยวผมมา
ไปแล้วบัสบาบาขึ้นมาขึ้นมารถมันแต่งเต็มมาหมดแล้วนี่ว่า ก็ไม่บอกให้รถมันแบบรถไม่เกาะถนนเลยอะ
ไม่แต่ผมมองว่ามันยังต้องปรับนะคันเนี้ยผมมองว่ายังไม่นะ
ไหนไปไหนให้ไปตรงไหน
ไปสภาปาไปมาแก
แต่เบรกบูน่าดีอยู่ แต่รถไม่เกาะถนนอะมันแบบว่า ไอ้คำว่าเกาะถนนกับดูถนนแม่งคนละอย่างกันอีกแป๊บนึงอธิบายไม่ถูก แล้วเราก็เอาต้องออกครับเฮีย ใช่รถมันสะบัดเดี๋ยวค่อยทีเดียวเดี๋ยวค่อยแก้ทีเดียว
ไม่ใช่แบบพวกนี้ต้องบอกว่ามันไม่หนึบใช่ไหม
ใช่มันไม่หนึบ
ไม่หนึบ
feel เดียวกับรถหมอรถโอ้ยไอ้เหี้ย
ถ้ามันหนึบมันคงไม่ไปอ่ะ
ใช่รถมันไม่หนึบ
หนึบมันคงเลี้ยวแบบเลี้ยวไปเลยอ่ะ
บอกได้เดี๋ยวค่อยบอกพี่โดให้ ticket ไปบอกได้เลย <coughs> จูนอาจจะเพี้ยนเขาดูจูนอาจจะมันเปลี่ยนได้ใจเย็น
คล้ายๆรถหมออยู่นะ
ไม่ชอบที่เสียงมันเหมือนรถพี่เกตนี่แหละเอาจริง
มันเปลี่ยนได้นะบ้า
เดี๋ยวไปเปลี่ยน
รถเรามันแบบ
เดี๋ยวไปเลือกเสียงไม่ดี
เสียงแบบรถลุงปะ
ไม่เอา แม่งเอาภาพรถพี่เกตออกจากหัวไม่ได้เลยพอเป็นเสียงเนี่ยพี่โด
ว่า
พี่โดรถมันสะบัดมากเลยอ่ะพี่รถมันไม่เกาะถนนเลยอ่ะ
พี่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร
เป็นเพราะอะไรพี่
เพราะหนักไอ้บัส
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันหนักข้าง
เราไปเรื่อยอ่ะเรา
เอ้า ไม่เชื่อหรอ
แล้วทีแรกมันน่าไต่ได้เลยนะพี่โดคันเนี้ยมันไต่ไม่ได้เฉยเลย
แป๊บนะพี่ทุกคน โอเคเดี๋ยวพี่ไปนั่งเขียน
ครับนี่
เดี๋ยวเราคันอื่นส่ง feedback กัน
ได้ครับพี่ได้เดี๋ยวผมให้ผมส่งมาใน ticket ป่ะหรือว่าไม่ต้อง
ส่งมา ticket เลยเดี๋ยวพี่จะรวมเพราะว่าของแก๊งอื่นเดี๋ยวให้เขาส่งมาด้วยพี่จะทำทีเดียว
ได้ครับเฉพาะรถใหม่ก่อนใช่ป่ะหรือว่าทุกคันเลย
เอาแค่รถใหม่ก่อน
โอเคได้พี่ได้ครับ
มีอาการอะไรอ่ะ
โอเคเดี๋ยวผมส่งเอง
หมึกลั่นปะ
อืม
ลั่นไหมพี่ลั่น
เอาไปลองขับเลย ลองดูแต่ต้องปรับเพิ่ม
รถใหม่หมึกว่ะ
<laughs> แม่ง จูนมันเพี้ยนไปหน่อย
ลั่นไหมพี่